เริ่มเดินทางไปไล่กันแล้วกันทาชมนะฮะสบายดีบ่าวท้องสบายดีสบายดีเป็นจึงได้วันนี้จักคืออยากเห็นถนนทาาประธิดาเพราะว่ามันดีมันงามมันสวยมันงามมันสวยพี่น้องมาเคยสงสัยว่าเป็นยังเพิ่นคือต้องมีเส้นแบ่งจราจรถึงนี่ไหลทางงขยังว่าอยู่เ้านั่นก็ฝากทางชู้เอ FC ีทุกท่านกันแล้วกันนะขามาก ให,ให้ข้อมูลข่าวกรู้เนี่ยคลิปวิดีโอทีประเข้าเนี่ยคือบันทึกการเดินทางเนื้อพี่น้องเลยนะเป็นการบันทึกการเดินทางนะฮะอย่าบอกว่าโมบิข้อรูปแตอยากมาบอกบไม่อยากมาบรรยายนะกับโมเมนต์แบบนับ้นเนี่ยทำมาชมนะอยากให้เห็นนะถึงค้ามาจเจริญน,นะทางด้านาถนนหนทางนะฮะข้ามจเจริญทางต่า,างสวัสดิ์ของประเทศไทยนี่เห็น<ม>บ่อทองเห็นบ่อ เป็นได้ได้นี่ปๆาโทษเป็นได้ได้เพราะว่าถนนมันดีซะเหลือเกินเบิ่งตีไอ้เจ้าเทปูนจังไรเป็นโซนขั้นขั้นกลางเนี่ยไหมมาเรือกันกลางเจ้าเห็นบ่เนี่ยนี่ยยังเนี่ยจุดพักรถนี่ไงเนี่ยอันนี้จุดพักรถบ่ะคนน่ะยังมีมองพักรถอีกต่างหากเจังเมืองหนี่งจังเมืองนี่คอนกรีตยังนี่ เพิ่นเพิ่นเฮ็ดให้ไว้สำหรับนักเดินทางเนี่ยไอ้แม่นบ่อปมีสลาพร้อมอห้องน้ำมีสลามีห้องน้ำป๊อย่างดีบอย่างดีบ่อยแม่นย่างดีมีมองนั่งมองพับพอนออกมาก็จะไม่เห็นนี่เขาเคลือนอีกอย่างว่ามาดิเอิบ่อ่าแม่นให้แผ่นปูนมาเลยกั็นกลางถนนสองฝักฟังเนี่ยแม่นสูงเป็นสูงสูงบ่สูงสุดยอดอีรีเออนี่คือ ทางไปต่างจังหวัดของเหมือนไทยนะทุกคนเลยยังขนาดนี้นะลาดยางอย่างดีอย่างนิ่มสนามบินยังบท่ท่อได้ด oh ีโอ้โหว่านัลฝนบ่แมน่นีดีความนิ่มความนวลน,นะสุดยอดดีดีคือวันนี้บัวเองขอนำเสนอคลิปวิดีโอที่จ้มุ่งนาเขาไปในจังหวัดยะโสธรเด้อพนะี่น้องเด้อฮะอีกอีกอีกสิกิโลเมตรได้ฮอดจังหวัดยะโสธรแมน่นบ่ อีก11กิโลเมตรถึงจังหวัดยะโสธรตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สมาเลข202นะฮะหรือว่าถนนอรุณประเสริฐได้ถนนอารุณประเสริฐเมนถนนเสน่ญญมีความยาว380กิโลเมตรนะท่าบ่าวโบจังหวัดพิษนะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงภูมิโอ้อตรงแยกแยกแยกลงต้มอีกสังยางไง,ไงและไปสิ้นสุดที่อำเภอเขมราช อำเภอแคเมล่าจังหวัดโบราณสถาน,นีนั่นเองออายาวไปยาวไปพี่น้องจักแม่น<ล>บาวบอกถึงว,ว,วรื่องพี่น้องเอ้ยนะตามจยงจำได,ด้โดนนั่นมาแล้วเคยไปที่จังหวัดเชียงผูมเนี่ยวันนี้ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดยะโสธรถนนเสนีเป็นถนนเส้นลักและมีความสำคัญทางภาคอีสานนะตอนออกเชียงเหนือของมาอีสานนี่ไงถูกไปว่าไอ้ถนนเสนี ซื้อหรือีหรอโอ้ซื้ออย่างซื้ออีหรอต้องนี่แหละต้องยิงเลยต้องยิงเลยว่าสันวายวา่วาสันวายนะีจักเป็นยังไงนอกจาเนาะเห็นทางประเทศไทยจ้อก็จะโอ้ยหอ่อนซ้อนเถอะอ่อนซ้อนวาไอ้ผู้ใดสิว่าขอ่อยวยกับซาม,อ,มอันนี้กงาเอาหวยกูอวยสมวซิคอหวยเนะี่ยเพราะว่ามันดีถนนทางประเทศไทยเมืองไทยนะมัน ดีกว่านี้บ่มีอีกแล้วเด้อาจักสิว่าจังได๋นะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเอาความจริงมาเว้าเอาความจริงมาเผยแผ่แม่นเอาความจริงมาให้เบิ่งนําแน่แล้วก็ยังมาอวยอีกเด้่ยเพราะว่าจังไดียถ้าประเทศที่บ่รวยจริงนาะเวกไอ้คงเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เด้ข้ากระดาษวางไปรงเห้ตรงหน้าก็อย่างเทคอนกรีตเบิ่งนที่ไหนว่าสั่งไว้หรือเรือแต่คันหน้าแล้วบัตรเนี่ยก็จะเอาคอนกรีด้าไปเทใส่คันหน้าบา้เหลือแต่คันหน้าเป็นไปบ่ได้นี่เอ้ยคันเทนาเพิ่นก็จะเอาไว้อ่า ะนะระบายน้ำนะไอเห้บริเวณบริเวงระบายน้ำเนี่โอ้ยฮะคนไทยก็จเจ้าแห่งชนัดตว่าตั้งดีก็เจ้าสร้างเขื่อนสร้างอ่าสะพานสร้างอย่างห่วยมันบริเวณยากนี่แต่ว่าเห็ดฮิตอ่ามองระบายนา้ำนี่บริเวณยากนี่ก็เจ้าก็เอาท่อเอายางไปใส่ว้าสั่นบริเวณนี้เออแล้วก็เฮ็ดอ่าอ่าเขาเอื้องอยางประตูน้ำปิดเปิดว้าสั่นบริเวณนี้โอ้ยเบุ้งที่ไฟตว่าคลองน้ำลอยน้ำ คลองน้ำลอยฟ้าก็ยังมีโอ้โหอย่าฟ้าว่าเบิ่งไปถึงตอนนั้นไหนท้องเอ้ยจะเวิรงถนนนีสักก่อนสักก้อนเดีดีเด้อแต่ว่าถ้าดนอย่ห่วยจังได้ก็สร้างเด้อจังได้ละ่ะข้ออวย,ยนี่จนลอยออ้วยอวยคักนี่แหละคักๆนี่แหละว่าวท้องไม่จะเป็นตรงดินอีร์รอเนาะถนนรุ่งทางอากาศสวยแล้วกาศงามโอ้โห ก็ยังจะบอกกันเลยว่าทำมือช่เอยนะครับวันนี้ห้องก็ได้มีโอกาสพากันมาทายคลิปวิดีโอในพื้นที่ของจังหวัดยะโสธรคือถนนเส้นลักเลหมอทองทางหลวงแผ่นดินของประเทศไทยเลยเด้ต้งดิงอีรีเด้าเนี่นะอ้าหจดจุดสุดสายตาเลยสุดสายตาเลยบอกฮะอันนี้อันนี้ซีเลนน่นี่ซีเ่นต้องจองฟังอ่าซีเรนโลคเ่นวะ อะไรทา่าขคุณวนาเป็นเล่นนี่ไหายมนบะไรทา่ามองคุณวัยสรลบรถจอดชุกเชิญรถทีมีคมอบซาดอบซาตนะคนยางจัก,กรยานสีที่ไ่าแม่รถจอดอสสนสีที่อ่ามขนาด อ่าซองเล่นยังขนาดนี้นะเขาเจอยังประเทศเนี้ยขยายนี่ทักขยายเจ้าเห็นเสาไฟฟ้าววเจ้าสังเกตเสาไฟฟ้าบ่ซองเสาไฟฟ้าทั้งซองขางทางได้ได้เป็นเล่นซองเล่นบนนี้ผืนที่มีการขยายไปถึงผุ่นได้เนี่ยไอเป็นเขตได้ไหมเป็นเขตของทั้งหลวงได้ไอเนี่ยทังหลวงแผ่นดินนี่นหมนี่กนาดนี้ยังขยายอีกบ่ออาอนาคตเนาะประเทศไทยเพิ่นมีการวางแผนเจ้าก็ได้เนาะวันเราเสร็จค้นจากแคทเกสเลยเจ้ มีอันนั้นเขตไว้เวลาประชาชนจะสางบ้านเลื่อนพิ่นจะาวลุกลับออกมาท้าววรวรุลับออกมาอนาคตต่อไปจะไปการสางถนนเนีิจพิ่นจะต้องลื้อแล้วพิ่นจะบ่ได้ค้าเว้นขึ้นเนีอยจังสั่นได้อ๋อไงบอกว่าเคยเคยเห็นเคยเห็นอยู่อยู่สบางประเทศบางจุดบางบ่อนนะอืโอ้กนว่าไอ้การปลูกสร้างนะปภาษีร่ำจนฮอตเครื่องเฮือนเครื่องบ้านพุ่นแหละ จอดไปป่านะว่าสั่นวะเออเวลาเขาอ่าเขาจอดที่ถนนโอ้โหดึง่ายหรือกันยางใหญ่เลยเแทบจิบม่มีมองอยู่บ้านนี้เอากระทั่งหลวงเนาะถ้าหลวงนะเขาจะเว้นขึ้นได้นะเป็นพื้นที่ของหลวงนะเพราะว่าตามที่ตามที่คอยเห็นในทิกต็อกในอ่าเฟซบุ๊กบางคนนะบางบางบางคนนะบางคนเพราะว่าเห็นกระเจ้าเฮ็ดหัวนะเสาไฟอยู่ทางใน อยู่ทางนอจักซี่ก็เจ้าอย่างเอทเวลาเขาเจ้าเฮตนนมันก็เจ้าสิบ่าททุออกว่าทุบไปเ่หระเออนี่แต่ว่าโมเมนประเทศไทยได้คอยคอยเห็นอยู่บางทนนนะแมนบงอเลยเนี่จว่าจะโซทนี่ไออลปอเลยจักเชื่อต่อไปทังธนบุรีเ้าสามนี่เขาจะไปกันร้อยเอทนะแมนเขาจะไปทางร้อยเอง่าไปทาง ถนนแจ้งสนิทเนี่ยท่องเอ้ยโอ้ถนนแจ้งสนิทเงินอ๋อถนนรุ่นทางตรงไปก็เป็นถนนหมายเลขสองเก้าสองเนี่ยเป็นทางเลี่ยงเมืองยะโสธรและนี่คือถนนแจ้งสนิทเนี่ท่องเอ๋ยแจ้งสนิทถึงหมายเลขยี่สิบสามนั่นเองบ่อทองถนนหมายเลขเจ้าสามเมนโอ้ไปยังไงเนี่ยวไปยังไงเนี่ยวไปยังได้ถนนดีถนนงามอื ไปแบบจังไดอ่ะแบบอะไร่ะด้สะดุดสะดุ้งเลยโอ้โหต่างรถไปเนี่ยนั่งรถไปก็จนสิอยากหลับอยากนอนพคนแล้วเป็นยอดอะไรเนี่คือว่าสิอยากหลับอยากนอนเอาความมันนิ่มความมันนวลนี่แล้วนิ่มนวลท่านนีว่าวัชชะทองมันบอดดี้มีลุ่มมีบ่อเด้มีแหละที่เพื่อนบอกว่าถนนมีอยู่การใช้งานอ่าแต่ทุกทายแล้วเพื่นบอกว่าเกิดจากปัจจัยอื่นถึงนไปธรรมชาติแผ่นดินไหวอสิฮายแต่เพิ่อนกับพิการซ่อมแซมใส่ไปเรื่อยๆได้อ่า โมเดลว่าอายุห้าสิบปีแล้วก็จะเงินเรื่อยดิเห็นบึเ่าทางโดนทายกันแล้วแต่เปิดทีม่มีการซ่มรอมออแซมโอ้การซ่อมแซมแม่ซ่อมรุดก็จอดกับซ่อมแซมแม่โดนเร็วทันใจนั่นจะเบื้องตี้เป็นขยายเส้นทางจะเบื้องน่ะขยายแล้วขยายอีกแล้ว,ยยลวจะเบื้องกว้างสุดในท้องมันกว้างดีด่ีเลยนี่ขยายทางสองฝั่งดูมีการขยายมีการเห็นเห็นหุนี่มันนี่แหละประเทศไทย คนถึงได้บอกว่าเหตุจริงท่าจริงพัฒนาจริงอ่านะพัฒนาแบบจริงใจจะขอใจบอพัฒนาชาตินี้โบได้ไว้พัฒนาชาติหน้าโอ้โหแมนพัฒนาในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติน้าพัฒนาชาติหน้าอ่าเป็นตัอแมนโอ้จะสั่นแล้วจะเนาะแมนจะคิดได้เนาะไปไปถามว่าพัฒนาแบบจริงใจพัฒนาจังไหน พัฒนาแบบจริงใจก็คือว่าวบอ,บอ,บอ,อลวอลลอยเฮ็ดบวอลพัฒนาวอแล้วสร้างเน๊บ่แม,ม่นสิววอลแบบลอยลอยวอลซื้อแล้วบ่เฮ็ดวอลซื้อแล้วบบสร้างอันนี้เ<อ>ขาเอื่น่บบวอลลอยลอยวอลลอยลอยพัฒนาแบบจริง<อ>ใจเนาะนี่ที่บอกประเทศไทยเหย็นวอลวัเตียววาปุ๊บกเจะก็เฮ็ดปั๊บหมดเลยคือวันเตียว่าโครงการเหมือนไร่ะแม่และคนก็จะมีงบประมาณเฮ็ดเดตะและก็ารมีงบประมาณมาสองแฉ่เทเลปีแต่ละปี จ้าเบิ้งนี่แหละคุณเอ๋อถนนกว้างขนาดนี้เลยบ่มันจะมีการก่อสร้สางเพิ่มเติมอีกได้ไ้ยถนเนเส้นเก่านี่กว้างมันีะขยายไปอีกอมันซีฮาเล่นพุ่นเอ๋ข้างหนึ่งนะพัฒนาไม่หยุดยัง<อ>้งน้อยเนาะนี่แหละคุณเอ๋ว่าพัฒนาไม่หยุดยัง้งพัฒน,นาอีดีเอลอตัวนี้เจ่าเบิ้งเจ่าเบิ้งสเสือ้อบ่เจ่าเบิ้งสิตะลึงวะตะลึงตะลึงอันนี้ขนาดอันนี้ยังอยู่ต่างจังหวัดนะยังขนาดนี้นะเออเห่อ พัฒนาอย่างทั่วถึงพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันมนตามงบประมาณเห็นไหมว่าขวายถ้ามาพีนาหนูเขวาวาเปลี่ยนแปลงลายเติบลายพันุ้์ลายน้อยท่านจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ละมือไปแต่ละวันไปแต่ละเดือนไปแต่ละปีจะบอกคือเก่าเนี่ยขยายไปเรื่อยๆปุ๊ยโอ้โหชอบไปเรา่อซสอน ไปกับออนซอนเจ้ากันไอ้แมนออนซอนอีลีหรือบ่อเรื่องถนนหนทางประเทศไทยนั่นก็เจ้าพัฒนาแบบประยุ่ต์ปรยังเฮ็ดอีลีเนาะเนาะเฮ็ดอีลีพัฒนาอีลีเนาะแมนอ๋อถูกบรรยากาศบรรยากาศเขนาด้เจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้งไอ้ท่องคุณจะเบิ้งจะเบิ้งคุณนะป๊อปาถูกมั้ยเสื้อเราไปนี่อันนี้บมแมนว่าบระท้องตัวได่ทุกคนนี่นี่เบิ้งนี่จับกล้องนี่แบบ แบบประทัดสะดุ้งเลยนี่ผู้ใดสิว่าเฮ้ยว่าไงมึงที่ไหนจ้ามือเดียวเด้หนี่กองนี่จับมือเดียวเด้หนี<อ>่เห็นมองคนติงบนติ่งเลยความมันโอ้โหความมันดีของถนนทางโอโอนะเสือเสือเสือเส,ส,สือบ่อ,อบทองคุณน้องเสือบ่อทองคุนี่อันนี้บริโดใส่กันซันเด้อนี่แบบ<อ>ธรรมดาธรรมดานี่แหละเบ,บิ่งตี่พลับเบือกำลังเครื่องบินเลยดีใจเด้เห็นในท้องมีความสุขเห็นบ่อทองตื่นเต้นเห็นผลผลิตไทยทานกูชอเมย จากถนนใหญเนี่ยถนนรักไปขับไปถนนทีไปนถนนล่งองกระดีเนี่ยถนนดโโีโอ้ยสุดยอดวัยบอกประเทศไทยนีย่คอย,ยักจะแบบว่าไฮเป็นอันดับหนึ่งในใจคอยแบบถนนสิปาธิษิ์เอาอ,อ่อันดับหนึ่งหนู่ลแลว้วแล้วก็ยังพ้อโมเลวได้มีบางทา,างมันก็บอกว่าโอ้ยถ้าจะเป็นเออรอเห็นอเมริกาว่าสัญญา่นนะเจ้าซิบอบินเหมือนวะมาสั่นนะเห็นประเทศไทยซัมเน่แต่ยังบอกว่าโอ้โหอลังการตื่นตาตื่นใจ บ่ท่ทองกันว่าวาเดือนอเมริกานเนี่ยคอยนี่คือสจะมีบ่มีวาสนาไปดอก<ม>อยเห็นประเทศไทยนี่ก็โอ้โหอลังการแล้วสิให้ว่าจังได้ขนาดคนยุโรโปจังยังมากเป็นยังมาเที่ยวประเทศไทยอ่า่อลังการขนาดไหนเพียงเคยเอู้หู้ขนาดอเมริกาก็ยังมาคือว่าวเเองก็ถือว่าอยากนําเสนอนนจุดท,ที่ได้เห็นนะ,ะจุดทีได้มาสัมผัสความภาคภูมิใจนะฮะเป้าหมายนะฮะอ่าเนี่ยที่อยากมาเห็นนะนี่คือได้มาแล้ว เมื่อแล้วเขาก็จะบอกว่าประเทศไทยคือสุดยอดแล้วสำหรับห้าพี่น้องเ,เยนีแมนโอ้โหโมไม่นว่าอยากใครวา้ทะเลาะก,กันเนี่ยคือเรารับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิงเราใส่พิธีต้นงนานพ่จะเทนเราใส่เข้าไปเพื่อให้มีอรธรตในการรับชมนั่นเองแมนนะท่านผู้ชมนะโอ้โหหัวทองเอ้ยขนมประเทศไทยเสวายังไดงเสวายังไดไอ้มันโอ้ยจับเสวายังไดงดีเพราะว่ามันดีซะระเกิด จักสีบัตรย้ายเนี่ยเลยดีมีเสภาพดีๆเนี่ยแหละให้พี่น้องให้อ่าเพราแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่แหละเบิ่งน้ำกันเด้อเบิ่งน้ำกันเด้อยพี่น้องเลยนะจากถนนหมายเลขสองศูนย์สองถนนรุณประเสริฐนะฮะมาเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขยี่สิบสามนะฮะถนนแจ้งสนิทนั่นเองหมอทองโอ้ชนีพี่คนน้ำไผ่คนเนี้ยบัตรบัตรไผ่เนี่ยขอนแกลผู้น่าเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพคนี้ถูกเบิ่งตีอ่า จากจังหวัดนี้ไปสู่จังหวัดนั้นมันก็คือกันมือถนนทางว่ามันคือว่าคือว่าบังตีไปจังหวัดนี้ทะลุจังหวัดนั้นไปจังหวัดนั้นทุลุปุ่นเอาจากซี่คอยพาสจะขาไปถึงบงถนนชนบททางหลวงชนบททางหลวงชนบทแม่นจากถนนลักแน่นะออนะเพื่อด้อ่าอัตรลดของการรับชมนะเพือี่จะชี้ยากระชมนะนักข่าวโมสิเปล่าทำช่มตรง ถนนเส้นนัตเนี่ยสีผ้าไปข้างหน้านยัยแมนเดียวแมนเหรอโอ้เจ้าชิได้เห็นถนนได้นี่ยไอถนนจนนโบทแมนแล้วแมนแล้วถนนไปหน้าเนี่ยเ่กัสิแมนไปหน้าต้องมีตรงหน้านี่ยกัสิแมนไปหน้าตัวเอ้าะทางมันทางไปหน้าเจ้าชิ่เส้นทางให้ไปหน้าซะเพราะหน้าจะอยู่ถนนเส้นนี้ขันวาวเลยอะไรล่ะขันวาวเรื่องหน้าเนี่ยวาวปุ๊บก็เห็นปั๊บโลเนาะแมนโอ้ยความอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยประเทศไทย ให้แล่นเขาขอยืมผ้าะจะเข้าไปเมืองทางไปหน้าสักันนีน้เขานี่บ่เขาไงเนาะให้ครบครบจอดเลยนะฮอร์อดแล้วฮอดแล้วทางเข้าไปหน้าพี่น้องเลยอันนี่ทางเข้าหมู่บ้านนี่ไงทางเข้าหมู่บ้านบ้บานผือ,อบ้บานผือนะฮะตำบลเลยทุ่งอําเภอเมืองเพชรโสธรยินดีต้อนรับอขอบค<ง>ุณมาเลยครับขอที่ว่าจากทุนลับที่เ่าจากรีวิวน่ามาทุนเซนนี่ครั บางหวีกับบ่อท่องก็ทือว่าจะทนอยนางล่าทําช่อมไปกันแล้วกันเนะาะว่าตั้งใจท้ายถนนไม่เลือสองชุดสองถนนนุ่นเสเซอร์เนี่ยฐานใทีมวัลลชินชอบกับอีริคุณไหลเป็นการตั้งใจกันแล้วกันเด้อก<า>็เป็นการเตือนเนี่ยสิ่งที่สําคัญซอยสนับสนุนพวกเขาด้วยการบอกกดข้ามโฆษณากันแล้วกันนะครับสบายดีสําหรับคลิปนี้กับศิลาเบียตรีสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับทุกงแห่งทุ่งนา